กินแล rune ครบพร้อมลุย rank ราคาเริ่มต้นเพียง 150 บาท มี ID ให้เลือกโคตรจะเยอะติดต่อไปได้ที่เพจแอดมินเทพ GTJ รับซื้อขายรหัส RoV เครดิตดี รีวิวแน่น รับประกันหลังการขาย 100%กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างที่ปกคลิปที่ผมใส่ไว้นะครับ ตานี้ผมจะมา combo กับฮีโร่ใหม่นะครับ หรือนั่นก็คือ Dolia ฮีโร่สุดโกงนะครับ support สุดโกงนะครับ แต่ผมแนะนำเลยนะครับว่าอย่าเอาไปเล่นเลนกลางนะครับ เพราะว่ามันจากตัวโกงมันจะ จากตัวโกงนะครับ มันจะกลายเป็นตัวไก่นะครับ ถ้าเอาไปเลนกลางนะครับ แนะนำให้เอาไป sup แค่นั้นพอนะครับ โอเคไหมครับทุกคน ตานี้เราก็ชนเลนกับชาลอตนะครับ อย่าง patch นี้นะครับชาลอตก็เหมือนจะโดน buff มาด้วยนะครับ skill ก็อาจจะเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ บวกกับ skill 2หรือเปล่านะ เห็นว่าเขาว่า damage มันจะแรงขึ้นนะครับ นี่นะครับ patch ใหม่นะครับ มันก็จะไม่มี มังกรเล็กนะครับ ตรงขวาล่างนะครับ มันกลายเป็น แท่น warp ไปแล้วนะครับ การ เคลียร์ creep เสร็จของเรานะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนจากการตีมังกรมาตีปูแทนนะครับ อย่างที่ผมตีเมื่อกี้เนาะผมก็จะมาตีปูนะครับ เพื่อการ ที่จะทำให้เงินเรานะครับนำฝั่งตรงข้ามเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับของไอ ปรับ patch มานะครับ คือถ้าสมมุติ เราอยู่ป้อม ของฝั่งสีใดสีหนึ่งนะครับ ของเลน offlane เนาะมันจะแบบยังไงนะ มันจะมีมังกรไว้อยู่ตรงหินนะครับ อันนี้เบคอนเขาก็เสิร์ฟมานะครับ ผมก็เข้าไป Starburst Stream บวกคุณก้องแทงเสยนะครับก็เก็บมาได้นะครับสำหรับชาลอตนะครับ ให้ทุกคนเห็นปะ ว่าฝั่งที่เป็นป้อมสีฟ้า มันจะมี มังกรเล็กอยู่ตรงหินประมาณตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยู่ป้อมสีแดงนะครับ มันก็จะไม่มีเนาะ คุณเหมือนเลนกลางจะมี fight นะครับ คุณก้องก็จ่าย damage ครับ ทาชิเจ็บมากนะครับ ตานี้ฝั่งตรงข้ามทาชิฟาร์มเนาะ อันนี้พวกผมก็ลิงทาชิมาก่อน โอเค ได้ทาชิได้ป่ามันมานะครับ อันนี้ก็ทำให้เรามีposition ในการเล่น มังกรเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาตายไปเยอะเลยเนาะแถม skill หมดครับ ไวโอเลือดน้อยอย่างนี้ว่าไงครับ อันนี้เราต้องล่ากมังกรออกมานะครับ เพราะว่าไวโอเนี่ยมันอาจจะกิ้งมาล้าเราได้นะครับ ถ้าเราโดนเทนถ่ายหรือโดนซีซีนะครับคุณก็เข้าไปกดผนิตอันนี้ก็ได้มานะครับ โอเคครับ กองหน้าทีมพวกผมมีแต่กองหน้าเต็มไปหมดเลยนะครับผลักเอาผลักเอานะครับอีรันดอร์กับแลนนะครับ ตานี้ผมก็มากัน3คนนะครับ รวมผม1คนก็เป็น4เนาะ ก็จะมีเบคอนมีคุณก้องแล้วก็คุณวินนะครับ นี่พวกผมก็กดชาลอตนะครับ ชาลอตมันว้ามาเลนบนเนาะ นี่พวกผมเอาขาป้อมเลยนะครับ นี่พวกผมก็นัดกันมานะครับ ulti 2รอบมาละโอเค ทุกคนดู ulti 2รอบอย่างโกงครับ อยู่ในป้อมอย่างนานโอเค ตีเทนไปตีเทนไปโอเคครับ double kill แค่นี้เราคุ้มแล้วนะ ถือว่าเราคุ้มแล้วนะครับ2แลก1เนาะ แล้ว Dolia ฝั่งตรงข้ามอยู่ดีๆเข้ามาโยน แล้วทีผมเก็บเข้าไปนะครับถ่ายเอาถ่ายเอา ผมนึกว่าผมเล่นเกมฟีฟ่านะครับ แม่งเล่นเตะบอลกันยับเลยนะครับเมื่อกี้ ตามสูตรนะครับ ตีปูนะครับ ตีปูได้แล้วก็ เงินนำนะครับ ชาลอตก็จนนะครับ นี่ก็เป็นการเล่น offlane ของ patch ใหม่นะครับ เราก็ต้องหาตังค์ให้ได้เยอะๆนะครับ เป็นไปได้ ถึงแม้เราจะอยู่ป้อมสีแดงนะครับ เราก็สามารถไปเอามังกรของฝั่งตรงข้ามได้เนาะมังกรเล็ก อันนี้ blue ฝั่งตรงข้ามเกิดนะครับ ผมก็กะจะมาเวทเนาะแต่ชาลอตมันเหมือนมันจะเห็นผมนะ ผมก็เลยทำการโดด ulti ใส่มันนะครับ แต่เหมือนมันก็จะกลัวผมเหมือนกันนะถึงขั้น flick ข้ามหินเพื่อหลบผมเลยนะครับ กลัวผมฆ่าตายเหรอวะ แล้วบีคอนถ่ายมากองหน้าอันดับหนึ่งอย่างนี้เจอผมนะครับตาเบอร์ตีมอัดหน้าไปนะครับ ชาลอตเกมนี้แทบไม่ได้เล่นนะครับ โดนพวกผม ฆ่าเอาฆ่าเอานะครับ สกอร์เริ่มตึงนะครับ แบบเกมพวกผมแบบนำจัดนะครับ ตอนนี้สกอร์เอาก็ 13-3 แล้วนะครับเพิ่งผ่านไปประมาณ4นาทีจะ5นาทีเองนะครับ อันนี้นะครับเราก็มาตีป้อมตีได้เลยนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขายังไม่โผล่ map นะครับเราก็รีบตีไปนะครับ โอเคได้ป้อมมาแล้ว เหมือน patch นี้ทาชิจะโดน buff มาด้วยนะครับ เก็บ stack กับ creep ป่าใช่ปะหรือไม่ก็ buff ฟ้า buff แดงนะครับ ก็ ถือว่าโหดขึ้นนะครับสำหรับทาชินะครับ แต่ผมก็ไม่น่าคิดจะหยิบมาเล่นนะ เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ผูกพันกับ Allain นะครับ ผมก็จะไม่เล่นตัวอื่นนะครับ นอกจากมันจะเป็นตัวที่ผมสนใจจริง ๆ นะครับ ถึงเวลาที่ผมกับ Dolia ต้องมาเดินคู่กันนะครับ อาจจะมี fight เกิดขึ้นหรือเปล่า ตอนนี้เลนกลางก็คือนัวกันยับเลยนะครับ โอ้โห ผมโดนแบบโดนฟรีจัดอะจังหวะนี้ต้องเล่นนะครับ เลือดผมจะหมด โอเค โดด ulti เข้าไปหนึ่งรอบ ได้เกาะมาคุณวินฮิวเลือดให้ผม Dolia แล้ว Dolia ulti ให้ผมอีกรอบแล้วผม ulti สองรอบ จังหวะนี้ผมไม่ตายทุกคนดูเลือดผมโฟกัสเลือดผม ผมไม่ตายเห็นปะ เชี่ย Dolia แบบ save จัดอะทุกคน ตัวอย่างโกงนะครับ เป็นไปได้ใน rank ถ้าหลุด แนะนำถ้าหลุดค่าเล่นเป็นก็หยิบมาเล่นได้นะครับ แต่ถ้ายังเล่นไม่เป็นก็ขอให้ฝึกเล่นก่อนนะครับ ตัวมันก็ ผมว่าก็เล่นยากพอสมควรนะครับ มันไม่ได้เล่นง่ายกันขนาดนั้นนะครับสำหรับ Dolia เนาะ โอเคอย่างนี้ผมก็มาตีป้อมกลางนะครับ การที่เราได้ป้อมกลางเนี่ยมันจะดีมากเลย มันจะทำให้ position ในการเล่นของเรานะครับ ดีมากขึ้นคือแบบ fight เรานะครับเราจะเล่น fight ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันไม่ค่อยมีป้อมกันเนาะชาลอตว่าไง โอเคครับผมจะรอชาลอตข้ามมานะ ผมค่อยกด ulti แต่ตอนนี้คือเหมือนผมจะโดนลุมนะครับ โอ้โหโดนเทนถ่ายอย่างนี้ไม่น่ารอดครับ กด ulti ผมก็ไม่น่ารอดเหมือนเดิมนะครับ โดนซีซีมันเยอะเกินนะครับ คุณวินถอย Dolia ถอย โอ้โห ตายนะครับจังหวะนี้แต่ไม่เป็นไร เอรันดอร์ carry ผมครับ เข้าไปฟันครับเก็บทาชีมาได้แต่โดนเหมือนจะโดนเทนนะครับ แล้วเอรันดอร์ผมกด ulti ผลักเทนเข้าไปนะครับกองหน้าอันดับ1ไปแล้วแล้วกองหน้าอันดับ2ก็มาอีกแล้วคุณก็เข้าไปแทงเสย เก็บมาได้นะครับ แล้ว Dolia ฝั่งตรงข้ามวิ่งหนีเลยนะครับ ถือว่า ยังพอเลขได้อยู่นะครับ โอ้ผมเอาไบโอไม่ทันแม่ง warp ทันได้ไงวะทุกคนไอ้เหี้ยผมอุตส่าห์เดินแบบตั้งแต่ฐานมา แล้วแบบผมพุ่งเข้ามาใช่ปะ แล้วคือแบบมัน warp พอดีอ่ะคือถ้าผมกด ulti อ่ะผม warp ไปบอกมาเลยนะเว้ย โอเคครับฟาร์ม creep ตึงๆของเราต่อนะครับช็อตนี้ฝั่งตรงข้ามเขาออกันเยอะแบบนี้ถ้า ulti โดนน่าจะคุ้มนะครับโอเคโดน3ตัวนะครับ ulti อย่างแรงนะครับ เบคอนเข้าไปผลักนะครับทำให้ผมเก็บมาได้2 kill นะครับ แต่หลังก็โดนเหมือนกันโดนคุณก้องกับเอรันดอร์เก็บไปนะครับ ถือว่าโหดมากเลยนะครับ ทุกคนเห็นภาพเมื่อกี้ว่า Allain กับ Dolia combo กันเนี่ยมันโกงมากเลยนะครับ combo นี้ แบบถ้ามันโดดลงนะครับประมาณ3ตัวขึ้นไปนะครับ แบบโดน2รอบอะอย่างน้อย damage อะมันเยอะมากเลยนะ โอ้โหโดดชาลอตไปแต่เหมือนชาลอตจะวิ่งไวไปนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าชาลอตทำไมตัวมันวิ่งไวจังนะครับ ผมก็ไม่ค่อยชอบตัววิ่งไวเนาะเพราะว่า Allain เนี่ยเป็นตัวหนึ่งตัวละครหนึ่งนะครับที่ ขาสั้นแขนสั้นนะครับ กว่าจะเดินไปตีเขาได้นะครับ อีกนานครับโอเคเข้าไปสตาร์บัสทีมกด2พุ่งเข้าไปโอเคเก็บชาลอตมาได้สวยจัดสวยจัดคุณวินฮิวเลอร์ให้ผมหน่อยครับ Dolia ฮิวเลอร์ให้ผมหน่อยครับโอ้แล้วทำอะไรเนี่ย วางบ่ออะไรครับเนี่ย Dolia จบแล้วคนไทย โอเคครับอย่างน้อยก็ยังได้รีนิดนึงนะครับชาลอต ไม่ใช่ชาลอตดิ Dolia ฝั่งตรงข้ามเข้ามาอย่างนี้เจอผมสตาร์บัสทีมนะครับ กด ulti เข้าไป ทุกคนเห็นปะ2รอบนะครับ เราพยายามเน้น ulti แบบตอนที่ป้อมมันก็จะตีเรานะครับเราจะได้หลบป้อมไปด้วยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยเนาะ ก็แบบถือว่าโหดมากเลยเนาะสำหรับคอมโบนี้ โอเคครับพอ warp กลับบ้านเสร็จผมก็มาทำ wave นะครับผมเป็น offlane นะผมก็จะไม่เคยคิดที่จะลืมทำเลนนะครับเพราะว่าการทำเลนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญนะครับโอ้โหชาลอตถึงขั้นจ่าย flick เลยเหรอวะแต่ไม่เป็นไรนะครับทีมผมปิดนะครับ โอเคครับเก็บมาได้ไถทีเดียวตายเลยเหมือนเพื่อนผมจะปล่อย dark lane บนนะครับผมงี้ผมก็ต้องเดินไปเล่นกับเพื่อนเลยเนาะ ตอนนี้คือ Dolia ก็มี ulti แล้วนะครับแต่ผมยังไม่มีนะก็ต้อง รออีกสักนิดนะครับ ผมก็จะออกเป็นเซต full damage นะครับผมก็จะออกเป็นเซตกันตายของพี่อาร์มอาราตินั่นเองนะผมจะออกเคียวมาเนาะ เพราะว่าตาเนี้ยฝั่งตรงข้ามเป็นเทนะครับถ้าผมออกดาบสายฟ้ามาเนี่ยถ้าผมโดนไถนะครับคือผมตายแน่นอนครับโอเคครับ ulti เข้าไปโดน2ตัวอย่างแรงแล้ว Dolia เปิด ulti ให้ผมอีกรอบนึงแล้วผม ulti เข้าไปสไลด์เข้าไปถึงแนวหลัง ตายแนวหลังตายแนวหลังเจ็บบอกเลยช็อตนี้นึกว่าช็อตอภินิหารนะครับ ช็อตพลิกไฟนะครับผมบอกเลยช็อตนี้ ฝั่งตรงข้ามมันจะกันยังไงวะทุกคนผมอยากรู้อ่ะ ครับแล้วคุณก็เข้าไปแทงเสย Dolia ฝั่งตรงข้ามตายเลยชาลอตว่าไงชาลอต คิดว่าจะรอดหรือเปล่าโอ้โหมีกัน5ตัวนะเว้ยโอเคครับเก็บไปได้เก็บไปหมดทีมเลยนะครับ เราก็น่าจะจบได้แล้วนะครับ10 นาทีจบบ้านเลยนะครับคอมโบนี้ถือว่าโกงมากเลยนะครับ เอาไปเล่นกันได้นะครับคอมโบก็ถือว่าโกงเนี่ยนะครับไม่ได้คอมโบแบบไม่ได้คอมโบกากๆไม่ได้คอมโบขี้ๆกันนะครับ ถือว่าโหดมากนะครับสำหรับคอมโบนี้ ก็ชนะไปนะครับตานี้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้แหละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ViewSan ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ มีเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ